สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการที่ต้องบอกว่าสไตล์ใครไม่รู้แต่สไตล์กูนี่แหละ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ด
วันนี้เรามาถ่ายรูปกันที่เจริญกรุงซอย สามสิบ ที่แวร์เฮาส์เนี่ยครับ การเดินทางเป็นยังไงครับคุณอดัม
พูดเลยนะว่า ง่ายมากเลยอ่ะแค่ลงแบบ บี ที เอส ตากสินนะ แล้วก็ต่อรถเมล์มาแบบแค่ประมาณกิโลกว่าๆก็ถึงแล้ว เดินเข้าซอยมานิดนึงประมาณร้อยเมตรก็คือถึงครับ เป็นที่ถ่ายรูปชิคๆมีพิพิธภัณฑ์ภาพ แล้วก็มีคาเฟ่ มาดูกันว่า รับเชิญวันนี้จะเป็นใคร
คนที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคือใคร เดี๋ยวไปดูกัน ไป
ตามมา
นี่นะครับ เรามาดูเบื้องหลังการถ่ายรูปของ ไอ้พงกัน ที่ทุกคนรู้จักกันในนามบักนัด Never Say No เขามาในลุคแบบ เสือหนุ่มนะฮะ แบบ พร้อมที่จะล่าเหยื่อสาวๆ และยิ่งที่เป็นเหยื่อที่แบบขาวๆ นมใหญ่ๆเนี่ย เขาชอบมากเป็นอาหารจานโปรดของเขามากเลยนะครับ ดูนะครับการโพสท่าของเขา การยิ้มกระชากซิงสาวๆมากเลยนะครับเนี่ย สาวๆเห็นแล้วต้องยอมพีกายให้เขาอย่างแน่นอน แต่นี่เป็นตากล้องหนุ่มนะครับ หนุ่มผมยาวคุณอดัม แต่มันมืดมากตรงนี้ นี่มีเอียงเล็กน้อยนะครับ สาวๆอย่าเข้าใกล้นะครับ ระวังจะเสียสิ่งไม่รู้ตัว
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถ่ายรูปนะครับ ที่ Warehouse สามสิบ นี่นะครับ อดัม กำลังถ่ายรูปใครเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เขาคือ นี่นะครับ นี่ อัครชัยท็อปปี้นะครับ ชื่อ Facebook ของเขา ไม่รู้เขาคิดได้ยังไง <laughs> ตอนนี้เขามีชื่อใหม่นะครับ เรียกสั้นๆว่าไอ้ชัยนะครับ อืม เป็นไงครับรูปเป็นไงครับ คุณดำไหนฮะดูหน่อยฮะ
ได้ครับผมว่า
ดูหน่อยฮะ ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อืม หล่อมาก ไอ้เวน
นี่นะครับ เป็นเบื้องหลังการถ่ายรูปของ จาคอบนั่นเองหรือ อีกชื่อหนึ่งคือไอเดด ครับท่าโพสสุดฮิตของเขานะครับ คือท่าปวดหัวซึ่งมีมอไซค์ตามหลังมา นี่ตากล้องหนุ่มผมยาวโก้งโค้งแบบนี้ด้วยนะหืมสักทีสักที นี่การโพสแบบเคร่งขรึมของเขา นี่การจับปกเสื้อ อย่างกับนายแบบมืออาชีพอะ
ในแบบ Uniqlo ปะเนี่ย
Uniqlo boy นี่เหมือนเหมือนเหมือนหลุดมาจากนิตยสารครับเนี่ยคนนี้
บอกความรู้สึกที่ได้มาถ่ายรูปที่นี่หน่อยครับคุณบักนัทครับ
รู้สึกดีใจมากที่ได้มาถ่ายรูปที่นี่ครับ แค่นี้แหละ
โอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับ ก็หมดเวลาแล้วครับสำหรับ StyleGuu อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เป็น อี พี ที่เราพามาชมสถานที่ถ่ายรูปที่ย่านเจริญกรุง สามสิบ นี้นะครับ ก็ คุณท็อปมีอะไรจะฝากผู้ชมครับ
ก็ เดี๋ยวไก่อร่อยมากครับ
เออ
สิบห้าบาทไม่แพง
เอ อเกี่ยวอะไรที่นี่ไหม
แล้วก็ <laughs> ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะ
แล้วก็ ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ มาติชมได้ในข้างล่างในคอมเมนต์เลยเราจะเอาไปปรับปรุง ว่าต้องการให้เราแบบพาไปที่ไหนเพิ่มเติมอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า
แล้วพบกันนะครับ คัด